ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้ หัวข้อ topic วันนี้ ซื้อหุ้นกู้ ทีพีไอ โพลีน เพาเวอร์ จำกัดมหาชน เจ็ดแสน บาท อายุ ห้า ปี อัตราดอกเบี้ย สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เสนอขาย ดอกเบี้ย เสนอขายหุ้นกู้ให้กับประชาชนทั่วไป เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกัน ฝากกดไลค์ กด subscribe คอมเมนต์ เป็นกำลังใจด้วย การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและทุกประเภทด้วยนะครับ แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้นะครับ หุ้นกู้และร่างหนังสือชี้ชวน บริษัทปตท.จำกัดมหาชนเสนอขายหุ้นกู้ สอง ชุดด้วยกัน ชุดที่ หนึ่ง หุ้นกู้อายุ เจ็ด ปี อัตราดอกเบี้ย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดห้า ชำระ ดอกเบี้ยทุก หก เดือนนะครับ ตลอดอายุหุ้นกู้ และชุดที่สองนะครับ หุ้นกู้อายุ สาม ปี อัตราดอกเบี้ย สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดหนึ่ง ชำระดอกเบี้ยทุกๆ หก เดือน โดยหุ้นกู้ชุดที่สองนั้นจะเป็นยังนะครับ Saver Bond นะ เป็น Young Saver Bond นะครับ ทั้งหมดเสนอขายกับประชาชนเป็นการทั่วไปนะครับ มูลค่าตราไว้หน่วยละ หนึ่งพัน บาท ราคาเสนอขายหน่วยละ หนึ่งพัน บาท โดยโครงการหุ้นกู้อยู่ภายใต้นะครับ โครงการตราสารหนี้ปี สองห้าหกแปด วงเงินนะครับ หกหมื่น ล้านบาท ตามที่ได้รับอนุญาตอันดับความน่าเชื่อถือตัวหุ้นกู้ เอ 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 โดยบริษัทฟิตเรตติ้งประเทศไทยจำกัดนะครับ ผู้จัดการการจำหน่ายหุ้นกู้ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชน บริษัทธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน นายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน สำหรับระยะเวลาการจองซื้อหุ้นกู้ชุดที่หนึ่งนะครับ ช่วงที่หนึ่งมันมีสองช่วงนะ หุ้นกู้ชุดที่หนึ่งจองช่วงที่หนึ่งวันที่ห้าถึงแปดกันยายนสองห้าหกแปด สำหรับผู้ลงทุนทั่วไปนะครับ ผู้ลงทุนกลุ่มมูลนิธิและองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นกู้เดิมคือ พี ที ที ซี สองสามเจ็ด เอ พี ที ที ซี สองสี่สาม เอ พี ที ที ซี สองสี่เจ็ด เอ ของปตท.ส่วนช่วงที่สองวันที่สิบถึงสิบเอ็ดนะ สองวัน สิบ สิบเอ็ด กันยายน สองห้าหกแปด สำหรับผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบันเท่านั้นนะครับ เปิดสองช่วงด้วยกัน สำหรับ ชุดที่สองนะครับ เปิด จองซื้อวันที่ห้าถึงแปดกันยายน สองห้าหกแปด สำหรับนักลงทุน เริ่มออมนะครับ หรือ Young Saver ซึ่งกำหนดอายุ นะครับ ผู้ลงทุนบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีถึง สี่สิบห้า ปี ที่เกิดระหว่าง หนึ่ง มกราคม สองห้าสองสาม ถึง ห้า กันยายน สองห้าสี่แปด นั่นเองนะครับ โดยหุ้นกู้ชุดที่สองจะจองซื้อผ่านระบบออนไลน์และจองซื้อผ่านโทรศัพท์บันทึกเสียงของผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้เท่านั้นนะครับ ซื้อหุ้นกู้ เจ็ดแสน บาทอายุ ห้า ปีนะครับ ให้อัตราดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือนเรามาดูกัน เดือนที่ หนึ่งถึงสาม นะครับ เงินต้น เจ็ดแสน ดอกเบี้ย สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จำนวนวัน เก้าสิบ วัน ดอกเบี้ยให้รับ หกพันห้าร้อยห้าสิบแปด บาท เก้าสิบ สตางค์ เดือนที่ สี่ถึงหก จำนวนวัน เก้าสิบเอ็ด วัน ดอกเบี้ยให้รับ หกพันหกร้อยสามสิบเอ็ด บาท เจ็ดสิบแปด สตางค์ เดือน เจ็ด ถึงเก้า นะครับ จำนวนวัน เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง วัน ดอกเบี้ยให้รับ หกพันเจ็ดร้อยสี่ บาท หกสิบหก สตางค์ เดือนที่ สิบถึงสิบสอง จำนวนวัน เก้าสิบสอง วัน ดอกเบี้ยให้รับ หกพันเจ็ดร้อยสี่ บาท หกสิบหก สตางค์ รวมอัตราดอกเบี้ยทั้งหมด หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน บาทนะครับ ดอกเบี้ยหักภาษีจ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน บาท หัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หัก หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เหลือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าสิบ บาท รับไปเลยนะครับ สรุปเงินต้น เจ็ดแสน บาท บวกดอกเบี้ย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าสิบ บาท เป็น แปดแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าสิบ บาท รับไปเลย ก่อนจากกันนะครับ ซีรีส์ หุ้นกู้บริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะครับ จะมากันใหม่นะ จะผลัดเปลี่ยนกับหุ้นกู้ประเภทอื่นๆนะครับ เพราะนั้นฝากติดตามด้วยนะ คลิปหน้าจะเป็นตัวเงินไหนนะครับ จะเป็นกี่แสน สองแสน สามแสน สี่แสน ก็ฝากรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ สาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับ ทำเลียนแบบได้เนียนมาก สอง นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ สาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่ นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็ สาม ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับ เมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง